สิบ ผลไม้ลดไขมันแบบธรรมชาติ ผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพ สวัสดีกับทุกๆคนครับ วันนี้ครับก็จะมาแบ่งปัน สิบ ผลไม้ครับที่ช่วยลดไขมันลดความอ้วนครับ แถมช่วยเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายทำให้เรามีผิวพรรณที่ดีนะครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อยาลดความอ้วนหรือว่าอาหารเสริมอะไรต่างๆครับ แค่เราทาน สิบ ผลไม้นี้ครับ รับรองเราจะมีหุ่นที่ผอมเพรียวและมีสุขภาพที่ดีอีกด้วยครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยว่า สิบ ผลไม้ครับที่ช่วยลดไขมันน่ะมีอะไรกันบ้างครับผม หนึ่งครับแอปเปิลครับผมแอปเปิลครับเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์วิตามินและเกลือแร่ที่ดีต่อร่างกายครับแอปเปิลจึงเป็นผลไม้ตัวช่วยครับที่ เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก เพราะว่ามันมีไฟเบอร์ทำให้เราอิ่มท้องได้นานทำให้เราไม่ต้องกินจุบจิบ ระบบการขับถ่ายก็จะดีด้วยแถมยังมีวิตามินช่วยบำรุงผิวพรรณนะครับ คนที่เป็น ฝ้ากระจุดด่างดำครับ ก็แนะนำให้กินแอปเปิลรวมทั้งนะครับ เอามาพอกหน้าได้อีกด้วยครับผม สอง ลูกแพรครับ ลูกแพรนะครับ เป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงครับ เมื่อเวลากินเข้าไปจะทำให้ลดอาการหิวอีกทั้งลูกแพรนะครับ ยังมีโพแทสเซียมช่วยบำรุงหัวใจดูแลสุขภาพร่างกาย และช่วยเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายได้ดี เมื่อเราขับถ่ายได้ดี สม่ำเสมอคือถ่ายทุกๆวันก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีอีกด้วยครับผม สามครับ กล้วยน้ำว้าครับ น้ำว้านะครับ เป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์ครับ และก็มีโพแทสเซียม มีวิตามิน บี หก ที่สูงมากครับ กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก จะให้วิตามิน บี กับร่างกายได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เทียบเท่ากับปริมาณที่ร่างกายได้รับในต่อวันเลยครับ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ลดความเสี่ยงในโรคหัวใจ และก็ช่วยลดความอ้วนได้ดีอีกด้วยครับผม แค่เรากินกล้วยน้ำว้าวันละหนึ่งลูกหรือว่า สองลูกก็ทำให้เราอิ่มท้องไปได้นานครับ สี่ บลูเบอร์รี่หรือว่าตระกูลบลูเบอร์รี่ครับผมในบลูเบอร์รี่นะครับ จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดครับ ช่วยบำรุงดูแลร่างกายของเราได้มากมาย ช่วยรักษาระดับอินซูลิน ลดความดันโลหิต ลดความเสี่ยงโรคอ้วนครับ รวมถึงลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย เพราะว่ามีการวิจัยครับพิสูจน์มาแล้วว่าบลูเบอร์รี่สามารถกำจัดเซลล์ไขมันในร่างกายของเราได้ดีอย่างมากเลยครับผม ห้า สตรอเบอรี่ครับ สตรอเบอรี่นะครับ ลูกสีแดงๆครับ ช่วยลดความอ้วนเพราะมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มการผลิตฮอร์โมนอะดีโปเนติกครับและฮอร์โมนเลปติกครับซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญกำจัดไขมันที่สะสมในร่างกายของเราได้จึงทำให้นะครับสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ตัวแม่ที่ช่วยลดน้ำหนักครับที่เราไม่ควรพลาดเลยครับผม หกครับผมกีวีครับ รสชาติเปรี้ยวอมหวานครับกีวีครับถูกจัดเป็นผลไม้ช่วยลดน้ำหนักครับเพราะมันอุดมไปด้วยไฟเบอร์เม็ดสีดำเล็กๆของกีวีครับยังเป็นไฟเบอร์ชนิดที่ไม่สามารถละลายน้ำได้จึงช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหารทำให้เราอิ่มท้องได้นานหมดปัญหาเรื่องกินจุกกินจิบได้เลยครับผม เจ็ดครับเกรปฟรุตครับฟรุตครับครึ่งลูกให้พลังงานเพียงแค่สามสิบเจ็ดกิโลแคลอรี่เองครับผมแต่มีไฟเบอร์ในจำนวนที่มาก เกรปฟรุตครับเป็นผลไม้เหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักครับโดยเฉพาะหากกินแค่ครึ่งลูกก่อนมื้อเช้าครับหรือว่าก่อนมื้ออาหารนะครับก็จะทำให้นะครับ หุ่นสวยกระชับสุดเป๊ะกันไปเลยครับผม แปดครับลูกพีชครับ ลูกพีชนะครับมีไฟเบอร์ สูงมากพอกับเกรปฟรุตนะครับลูกพีชยังมาพร้อมกับสารโพแทสเซียมแล้วก็วิตามินอีกสารพัดชนิดที่ดีต่อร่างกายของเราแถมด้วยสาร antioxidant ครับช่วยบำรุงผิวพรรณ ให้เต่งตึงครับจัดเป็นผลไม้ลดความอ้วนและเป็นผลไม้เพื่อผิวสวยที่น่าสนใจอีกผลไม้หนึ่งครับ เก้าครับน้ำมะพร้าวนะครับไม่ใช่เนื้อมะพร้าวครับในน้ำมะพร้าวครับมีรสชาติที่ หวานแต่หวานไม่มากครับแต่ความหวานนั้นเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราหลายชนิดโดยเฉพาะครับไตรกลีเซอไรด์ครับซึ่งช่วยกระตุ้นเมตาบอลิซึมครับได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับช่วยเผาผลาญไขมันในตับได้อีกด้วยส่งผลให้การลดน้ำหนักของเราอ่ะได้ผลเร็วเฉพาะแค่น้ำมะพร้าวครับอย่างเดียวไม่รวมเนื้อมะพร้าวนะครับผมสิบครับอันดับสุดท้ายครับคือมะละกอครับพอพูดถึงมะละกอเพื่อนจะต้องร้องอ๋อเลยครับในมะละกอนะครับที่ทุกคนจะเรียกว่าตัวแม่ช่วยในเรื่องการขับถ่ายครับแต่มันมีนะครับปริมาณไฟเบอร์ที่เยอะมากมะละกอยังมีเจ้าเอนไซม์ครับที่ช่วยทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปถูกย่อยและดูดซึมได้โดยง่ายทั้งมะละกอครับยังมีฟลาโวนอยด์แคโรทีนวิตามินและสารต่างๆครับผมเพื่อต่อสู้กับไขมันและส่วนเกินของเราได้อีกด้วยครับมะละกอครับเขาบอกกินมะละกอ ทุกวันครับช่วยระบบการขับถ่ายทำให้ผิวพรรณของเราดี และก็ทำให้เราลดความอ้วนได้อีกด้วยครับผม อันนี้ครับก็คือ สิบ ผลไม้ลดความอ้วนครับแบบธรรมชาติครับที่อยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆครับนึกไม่ออกครับก็กิน สิบ ผลไม้นี่ครับรับรอง ช่วยลดความอ้วนและดีมีประโยชน์ต่อร่างกายแถมช่วยเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายส่งผลให้เรามีผิวพรรณที่ดีอีกด้วยครับเพราะว่าเมื่อก่อนครับสี่ปีที่ผ่านมาผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับผมก็ ทานพวกผักผลไม้นะครับทำให้ผิวพรรณรวมทั้งรอยแผลเป็นกับกายหายครับแล้วก็ดูดีกว่าเดิมครับตอนนี้ก็ส่งผลให้ระบบภายในดีส่งผลให้ระบบภายนอกทำให้ผิวพรรณดีแล้วก็ลด หุ่นได้อีกด้วยครับก็ลองหามาทานกันดูครับกับสิบผลไม้ที่ช่วยลดไขมันแบบธรรมชาติครับถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้ครับมีประโยชน์ก็กดติดตามเพราะว่าจะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆอีกในครั้งต่อไปกับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพสวัสดีกับทุกๆคนครับผม